Love and Care ด้วยรักและห่วงใย
ทอล์คอะเบาท์ เรื่องเล่าน่ารู้
สนับสนุนโดย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ท่านผู้ชมคะโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรี เป็นหนึ่งใน 3 เมกะโปรเจกต์ที่รัฐบาลให้ความสำคัญ และได้อนุมัติให้กรมทางหลวงดำเนินงานก่อสร้าง ซึ่งโครงการนี้แบ่งการก่อสร้างออกเป็น 25 ตอน ปัจจุบันเริ่มลงพื้นที่ก่อสร้างแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างตอนที่ 25 ซึ่งเป็นตอนที่แยกออกจากเส้นทางหลักบริเวณกิโลเมตรที่ 29 เพื่อเตรียมรองรับทางหลวงพิเศษสายนครปฐมชะอำที่จะก่อสร้างในอนาคต โดยขณะนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างชั้นโครงสร้างทางค่ะ
งานทางสายนี้นะครับจะมีงานทั้งตัวคันทางและก็ตัวสะพานเลยนะครับ โดยใน 4.856 กิโลเมตรเนี่ยจะแบ่งเป็นงานสะพานกับงานทางอย่างละครึ่งโดยประมาณเลยนะครับ โดยงานสะพานเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 จุดนะครับ ก็จะเป็นคู่ก็จะเป็น 6 ตัว ตัว main road เนี่ยนะครับจะมี 6 ช่องทางจราจรไป 3 กับ 3 จะมี service road ด้านนอกข้างละ 2 ช่องทางนะครับก็รวมเป็น 4 ช่องทาง รวมทั้งหมดเลยนี่คือทั้งบริเวณนี้จะมี 10 ช่องทางจราจร งานตอนนี้ผู้รับจ้างอยู่ระหว่างการลงวัสดุทรายถมนะครับ ด้วยยังติดปัญหาเรื่องกรรมสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าสามารถจัดกรรมสิทธิ์ได้โดยไวเนี่ยคาดว่าจะแล้วเสร็จทันตามสัญญานะครับ
โครงการนี้มีระยะทางรวมทั้งหมด 96 กิโลเมตร เป็นเส้นทางเชื่อมต่อโครงข่ายคมนาคมสู่ภาคตะวันตก และโครงการท่าเรือน้ำลึกทวาย สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ซึ่งในระหว่างก่อสร้างต้องขอความร่วมมือประชาชน ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง เพื่อความสะดวกปลอดภัย ซึ่งหากโครงการนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จ จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และเป็นเส้นทางที่รองรับความเจริญเติบโตด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว การคมนาคมขนส่ง เชื่อมต่อไปสู่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาค่ะ
สวัสดีครับ คาราวานแคมป์นะครับ Safety Caravan Camp หรือเรียกว่าอีกอันหนึ่งเท่ๆหน่อยนะครับ The Adrenaline Crusher เพราะทุกคนใช้ MSX 125 ครับ สมาชิกที่เข้ามาร่วม Safety Caravan นะครับ The Adrenaline Crusher ของเราคราวนี้นะครับ 1,700 คนนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นกิจกรรมที่ทางรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า นะครับ ร่วมกับผู้แทนจำหน่าย ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ผมกราบเรียนด้วยความเคารพเลยครับ เรียนรู้หลักการขับขี่ปลอดภัยมาทุกๆคนเลยนะครับเห็นมาเป็นขบวนนะครับเราขี่เป็นขบวนเรียบร้อยนะครับมีการตรวจเช็ครถก่อนออกมาทุกคนนะครับการรถเสียนี่จะไม่มีนะครับเห็นไหมครับจากที่การ ทุกคนขับขี่มาเป็นระเบียบเรียบร้อยเข้ามาปฏิบัติการกฎจราจรนะครับมันน่ารักกว่าการที่ขับขี่แข่งกันไปแข่งกันมาแล้วเดินทางไม่เป็นขบวนก่อให้เกิดอันตรายนะครับการใช้รถทุกครั้งนะครับต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับล็อกสายรัดคางอันนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับต่อไปนะครับก็ต้องรักษากฎจราจรนะครับที่รักษากฎจราจรนี่ก็คืออะไรนะครับเอาง่ายๆก่อนออกจากบ้านนี่นะครับเมื่อตรวจเช็ครถเรียบร้อยแล้วดูรถว่า แหมว่ากระจกสองข้างนี้มันมีครบแล้วก็มี ทำงานได้หรือเปล่าเพราะตามกฎหมายระบุไว้นะครับหลังจากเช็คหมวกกันน็อกอะไรเรียบร้อยแล้วดูกระจกหลังเรียบร้อยแล้วดูสภาพรถยางรถเรียบร้อยแล้วเอกสารที่จะต้องติดตามตามกฎหมายเนี่ยครับเอกสารที่ต้องพกติดตัวติดรถไว้ก็คือ สำเนาทะเบียนการเป็นเจ้าของรถนั่นเองนะครับต้องเสียภาษีให้ถูกต้องนะครับมีป้ายวงกลมอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะ ใช้รถใช้ถนนในประเทศไทยในกรุงเทพแล้วก็ในทั่วราชอาณาจักรนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า สมาชิกของพวกเรานี่มีความสนุกสนานในกิจกรรมคาราวาน Safety Caravan ซึ่งเราเคยเรียก Safety Caravan แต่คราวนี้เราเรียกเป็นคาราวานแคมป์ The Adrenaline Crusher เพราะทุกคนใช้รถ MSX 125 นะครับก็อย่าลืมนะครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับทีไรนะครับหรือเมื่อขึ้นรถจักรยานยนต์ทีไรนะครับสวมหมวกกันน็อกนะครับล็อกสายรัดคาง สังคมหัวแข็งอย่าเลยนะครับ3ข้อเป็นกฎเหล็กนะครับคนซ้อนคนขี่ ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับใกล้หรือไกลแค่นี้ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับใครไม่ใส่เราไปเตือนเขาหน่อยครับว่าผิดกฎหมายควรใส่เพื่อความปลอดภัยอย่าลืมนะครับเล็กๆน้อยๆช่วยกันนะครับ อุบัติเหตุเป็นศูนย์ Zero Accident นะครับเริ่มได้ที่ตัวคุณ
ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัท AP Honda จำกัด
การแพทย์ธนบุรี
02 466 9955
Love and Care ทำทุกอย่างด้วยหัวใจ Love and Care ด้วยรักและห่วงใย ด้วยรักและห่วงใย